อ่า
อ่า
ก็สิหกสี่สี่ดีแท้
เขย่าเจ๊เขย่า
อ่ามามาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ลูกแตกเอาเอาเปียงใหญ่ๆเด้อเอาเปียงน้อยเนี่ยเอาออก
เออ สิหกสี่สี่ดีแท้
นี่เอียวไงเอียววะเดี๋ยวเอียวมาละตัวแรก
ถึงสาม
อ่าเต็งต่ำ
หกสามติงเอี้ยววะ
เต็งเอียว
ติงต่ำอีกวะ
เต็งเอียวเต็งต่ำตดต่ำเอียวหาซี่เท่าไหร่นี่หาใบบ่ไปใช้เอียวเดียวน่ะไปนี่
หาเอี้ยววะเนี่ยหาไปเนาะ
ไปอยู่หมุมนี่ละ
สามโอ้สามอันตราย
ชม
นี่แต่หกกับสี่ก็ยังลามมาดุมอีก
โอ้ยเอียวมาตัวแรกนี่
สามสี่สองสามสี่น่ะเห็นบ่เอี้ยวบ่มียังว่าสามอันตรายยังว่า
เอียวบ่มี
มีหยัง
เอี้ยวมันจะใส่ยังวะ
หาซี่ก็บ่มีเต็งเอียวก็บ่มี
ห้าพัน
ห้าพันถึงต่ำ
ห้าพัน
โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกพันหกพันกับห้าพันเป็นหมื่นเยนอีก
อืมสามหมื่นสาม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหก
ตาแรกเจว่าเพิ่นแจกแจกก่อนเพิ่นว่าแม่นบ่เจ๊แจกก่อนแล้วเอาทีหลังบ่เจ๊
เจ็ด จักแล้ว มันบ่ได้เนาะ ถ้าไม่ได้มันก็เสียอยู่สองอย่างอืมเลยจะให้ก็ไป โอ้สิได้เงินได้สิเสียเงินขั้นหนึ่งแล้วโอ้ยตามหลังก็ได้
เต็งสี่ ห้าสี่
แน่นบ่ติดกำลังกันแน่น
เก้าคนหนึ่งอยู่ในเก็บหัว
หกสี่
เป็นขายบันบัตรตะบ้าน
อืมหก
โอ้เต็งเอียวสั่นอืมไปเต็งหยังเอียว
สี่สาม
รถหกสูง
โอ้โหอ๋อเปิด
เต็งสี่เต็งหก
เด้จงมาหยังคือบอกไปเพิ่นเบิด
อ่ะเต็งหก
เออคันบ่มักแล้ว
ชม
เปิด
ไม่หกเคยดอกจากหกไหม
บ่แม่นสี่บ่โอ้หกมาอีหลี
นั่น หกอีหลี
หกสาม
สี่บ่เหลือว่ะก็บ่ออกหกสี่สามเจ้หกออกหลายโพดเลยเจ้าโดนเด้อเห็นบ่
ลงมา
จอบไว้เจียวจอบไว้
สองสองเม็ดเอ้ยหกสองเม็ดเลย
สาม ห้าพัน
จะลงหกอยู่บ่
ลูกไงเนาะ
โอ้ปวดหัวปวดหัวปวดหัว
พันหนึ่งหมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามพันสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมึงหนึ่งนี่หมื่นเนาะ
เอ๊ะ
คนนับประเมินแค่พัน
ห้าพัน
ห้าพัน
ในหมื่นห้า
ในหมื่นห้าเอา
ช่วงนี้เจ๊ว่าเปิดโปรโมชัน
อืม
โอ้สติ
อืมหาแล้วเฝ้าเอา
นี่ของข่อยนี่ของของมีหาพันบ่นี่ของข่อยเลยหมดเลยนี่หมื่นหนึ่ง
หมื่นห้า
เหนียวเหนียวจ้ะ
สองหมื่นทั้งเบิดสองหมื่นน่ะ
เหนียวไผ่
นี่ของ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 
อืม
น้องเพิ่นข่อยสองหมื่นทั้งเบิดสองหมื่น
หกสองตัวอืม
สองหมื่นได้สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองหมื่นได้สี่หมื่น
เจ็ด แปด
นะจ่ายเขาไปเลย
เก้า สิบอ้าวครบเป็นใจอยู่สี่หมื่นหนึ่ง
อืมจ่ายอีกสี่หมื่น
เจ๊เอาโรคหวัดมากินกันเลยได้บัดนี้ใส่ผ้าปิดจมูกเนี่ยโอ้
โอ้ย
เจ๊จังได๋เขาเป็น
ไม่ใช่เนี่ย
เขาเป็นกันได้ได้อยู่ห้องก็เป็นกันได้อยู่เด้อ
เออ คอยว่าย้ายมาใส่กันเนี่ยเนี่ย
ยังยังบ่ได้ติดนำเขาอยู่
ปิดปิดจมูกเลยไปหาผ้าปิดจมูกมาปิด
หนึ่งสอง
จักบาทซะวะ
หกเก้าสิบแล้วมือก่อน
สองหมื่นสี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เท่าไหร่เนี่ยหมื่นหนึ่งเด้อ
แปดเก้าสิบ หนึ่งสอง
กรีดกรีดอยู่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบ
ครบเอา
ไปไปเมื่อหาเอาผ้าปิดจมูกมาปิดไปเด่นสามคนกับพ่อหรอก
เอาพี่จมูกอยู่ในตู้คน
ในตู้ก็ไปเอามาดิ
ไม่ แล้วก็เอาเองก็ดอก
โอ้นั่งไก่ว่าอะไรป่ะ
โอ้ยนางไก่ก็น่าเอาไหลถึงเงินไหลไหลถึงวัด
แรกแล้ว เฮ้ยไผสิเอาวัดว่ะเขาเอาแต่เงินพุ่นแหละ
เงินก็ได้วัดก็ได้มาใส่นุ้ยในดง
หืม
โลกนี้มีที่ดีที่เดียว
เปิดเบิ่งบ่ดีว่าเพิ่นย่างหนีแล้ว
เปิดเบิ่งโดน
บ่เปิดกระแทงถือคือเก่าบ่ต้องเปิดหรอก
อ้าวมันบ่มีผ้าติมีแต่อยู่โดดตินี่บ่มีอีดี
สบายสบาย เสียงนี้คล้ายๆเสียงสามบ่
มีอยู่นี่
หกสามอีกแล้วบ่
โอ้ยอะใครกว่า เอาไป คนละพื้นคนเป็นบาตายฝนตกนี่แหละ
อากาศมันเปลี่ยน
เป็นสาม
ย่างก็ย่างตากฝนคู่มือ
สามตำเลยไป
ยังนี่
เช้ายังตากอยู่
เอาหกสี่ก็ได้นะมันเอียงมากนะมันอยากได้หกสี่
อืมกลับไปกันเนาะ
บ่ได้ปิดจมูกนาน
เอ้ยสามมันบอก
หายใจยาก
ย่านอยู่ได้เนี่ยเอามาไหม
สี่สาม
เด็ก
วิ่งสามอย่างเดียว
หาปิดจมูก
สี่สาม
บ่จะปิดผู้เดียวก็พอ
หาสองนี่เอาเลยหาสองเลย
ต่ำ
หาสองนี่คือสามตำเลย
สี่
ยุงกัดหนาวหดเต็มเลย
โมเมนต์
เอ้านึกว่าหาปิดจมูก
ต่ำ
เพิ่นถอดมาก็ถิ่มมาแต่ฟังนี่เนาะ
อ๋อ
สี่ต่ำ
โอ้ยหกสี่
เอ้ยลืมลืมลืมที่สอง
หกสี่เอามานี่ดู
สองสามสี่ห้าสามมามาสามพันบ่
สามยังวะ
สามพัน
สามสองอุ้ยจับพันวัน
สามพันหาสามไปสามสามเลย
สามพัน ไปเปิด
ไปชมล้อมไว้สองสามสี่นะมา
สองสามสี่มาเต็มสบายดีเอ้ย
ออกไปใส่สบายดี เออสิบเอ็ด
สิบเอ็ดโอ
สมน้ำห้น้า
ถึงสี่สามอยู่นะ
เจอสี่สามสมน้ำหนักเจ้ากระเสียคือเก่าเจ๊
เสียกระจ้างข้อยก็ไป้
โอ ยเต็งสี่ทองดอก
โอ้เนาะ
ข้อยก็บ่เสียติ
อีกแล้วถึงเหมือนกันใหญ่
คือว่าสองสามสี่เนาะ
เออ
ข้อยบ่ได้เสียติข้อยโอเค
กาวสองสามสี่แท้แบบว่าเหลือ
โอ้ตายแล้วได้หน่อยบัดนี้นี่เต็งสามเจ้าไปเลยนี่เจ้ากินซะตัวนี้
เอ๊ะถึงถึง เว้ย
เฮ้ย
เต็งสี่มันถึงแล้วเปลี่ยนใส่
เออ เฮ้ย
เต็งต่ำไหม
อืมเจ๊นี่เพิ่นคือเจ้าดีแท้วะ
เออ
บ่ได้เต็งสี่ไว้ถึงตัวกันนี่สองพัน
ห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
เจ๊
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สามสี่นี่ของข่อยเลยเนาะ
เก้าสิบ
หืม
นี่ของนี่
เอาไป
อันนี้ของข่อยนี่สองพันเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวลงหกสี่ว่ะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าพันได้หมื่น สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สองหมื่นเลยบ่
เออ
อีกห้าพัน
อีกห้าพันเอาไป
มาเออ
สมน้ำหน้าเอาซะ <laughs> สมน้ำหน้าเจ้าของกี่ <laughs> ใครโดนบอกว่าสองสามสี่เต็มเต็มๆเจ้ามัน
เออ ดีแล้วสองสองสามสี่
เอ่อจ่ายป่านนี้บ่ทันได้จบอยู่
ขาดทุนสองพันมัน
สองสามสี่ยังกี่ร้อยไปใส่
นั่นแล้วมันขาดขาดหน่อยใครไม่ออกสองสามสี่นะเรียบร้อยอันเนี้ยอันเนี้ยสินบันเทิงศิลป์พัฒนา
อืม
มาอีกแล้ว
โอ้ขออนุญาตไปสั่งจมูกก่อน
สองสามสี่อีกแล้ว
ผมมีหกมาปนนะห้าหก
น้ำเมื่อบานเกียบลายได้นี่
หนึ่งสองสามบ่
บอกมากินคุณเกียร์อยู่ไส
บ่
อยู่บ้าน
ซื้อเอาบ่
โอ้ยตกมา
ต้นอยู่ไส
ขอบเนี่ย
นี่ซั่นบ่
เยอะๆตรงเดียว
อืม
สี่สามนำ
ทางบ่ตาย
เออสี่สามมันก็นะหาเอาติ่ง
กันไว้ กันไว้
เต็มเลยเป็น
หามาดู
อยู่ข้างหม้องอันนั้นบ่
ทาง มาแล้ว
สามอีกคือเก่าติ่งต่ำเอากันไว้เปิดสองสามสี่ดูสองสามสี่เต็มเต็ม
ชม แน่แน่จริงเอาตัวเก่ามาดิ
โอ
โอ้ยไปใส่เบิด
้ ใส่วะ
เอ๊ะถือกันอ่ะ
ติ่งสอง
ถือกันตีสอง
เดี๋ยวติดจองเหรอ
เอาลูกหกมา
เอาไป
ดูละมิดซีดีเฮา
มันจะมี
สี่บ่เหลือสามบ่มา คือบอกหกสามสองเย่หกสามสองเนี่ยเจ้าจังเขย่าดี
มันจะมี มันมีจอหำ
ออกสิบเอ็ดออกลูกหกเนี่ยโดนเต็งหกหกสูงไหน ไปเล่นกับเซียนก็เจ้านี่ไปบ่ออกเลยเจ้า
อืมอหย่างวะร้อยออกพี่เจ
โอ
เอาไหม
้
ไม่
จะสิได้ยังไง
ยังหกแล้ว
แต่งหยังก็บ่บอกเจ้าบ่เปิด
มีสี่แล้วเมื่อกี้นี่สี่ห้า
เอาไม่ดูสี่หาดู
ตดก็บ่ตดสี่ห้าหกหกสูงแม่นบ่
สี่หาดูนั่น
คันแม่นตดก็ตดสี่ห้าหกหกสูง
ทุกทีมันหนีสี่ดอกนี่หกสี่
ห้าสี่
เต็งหก
นี่
ห้าสี่
หาสามหันแท่งรถนะหาสาม
เต็งสูง
ลิ้นเหรอบ่เนี่ยอุ้ย
อุ้ย
มันไหลอ่ะนี่คือจังไหลเป็นแบบมีหกกับสองเอาหกสองให้หน่อยหกสองได้น่ะ
มีสี่
เออสี่สามนี่เอาเลย
เต็งหาสี่สี่สองลืมสี่สอง
หนึ่ง สองสามสี่
เพื่อสิบเอ็ดไฮโลหาสี่หาสี่เอว
หกสองสอง
หาสี่เต็ง
ซองต่ำเอาบ่
หกหกสอง โอ้ยค่อยมาหกกับสองเอาสองตำหนึ่งเด
หาสี่เต็งสี่สี่เอียว
ถ้าออกหกสองสองหกหกสองไว้สิได้แน่นอน
สี่ต่ำเอาไปหาสี่เอียวบัง
สี่เบิดนานเหลือแล้ววะเอาเขย่าหมองแห้งเลย สองได้ปะสองไปอยู่หกสูงน่ะเปิดอุ้ยสี่เอียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสี่เอียวไปอยู่หกห้า
หกห้า
เออ ไป
ชมอึบ
สี่ห้าหกมาหาสองอีหลีโอ้
เจ๊
เรียบร้อย
เย้
กินหมดเลย
น่าสิมีสองยังวะ
ฉันกินหมด
เอ อ
ตอนนั้นออกหกหกสองมาหาหาสองเลยบ่เนี่ย
เจ๊ทำไมทำอย่างนี้
ยังว่าเพิ่นเขย่าแฮงมันบ่เหลือดอกสี่อะ
ขอบคุณนะคะ
เออเจ๊
โอ้เพิ่นเขย่าดีเนาะออกแต่ลูกคู่ในช่วงนี้แหมเอามาอีกดูลูกคู่น่ะ
เอาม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 าดู
ข่อยบ่โตได้ข่อยสิเต็งอย่างเดียวบัดนี้
เอามาเต็งไหนเต็งกันก่อนเลยพูดนะ
เอาแลกหาพัน
เลขห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
ที่สองอะไรวะ
อ้าย
สอง
บ่สองดอกเนี่ยสี่ของแท้บัดนี้สี่ของแท้
สองสามอ่า
สี่สามสี่ของแท้
ติงตำ
บ่มีสี่บ่กินข้าวกัน
ตำสาม
หกสี่
สามสองบ่
สามสอง
สามสองอยู่สามตำเอ้ยอยู่สี่ตำข่อยมักสี่
มาเต็งหาให้เต็งสอง
เต็งสองกักสี่ตำอีก
หกสี่มาใส่สองเอียว
เฮ้ย
ไป
สองเอียวอยู่ต่ำสามไปสี่สี่สามเอ้ยสี่สามสามเหมือน
ชม
ชม
หกหกสอง
สี่กับสามมาแล้วสี่สามสิบเอ็ดอีหลีข่อยบอกว่าสี่สองเมตรสี่สามถือกักสี่ตำถืออัน
จากดิ
กักกันเนาะ
กินเลยนะกินให้เบิดน่ะนะที่สองอะกินบ่มีสิบ่ของหอมสี
จากห้าพัน
เท่าไหร่
ห้าพัน
หึ
ห้าพัน
ห้าพันจ่ายสองพันห้านะ
ห้าพันก็มาดีแต่ทุกคน
ลูกคู่ยังวะเพิ่นเอาแต่ลูกคู่มากินเนาะเพิ่นเขย่าดีเนาะเจ๊เนาะ
ห้าพัน พยายามดีเสีย
มาแต่ลูกคู่อย่างเดียวเลยไหม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ มีคนเต็งสี่นำข่อยวะ
เก้าสิบ
เอามาเต็งเจ๊
เก้าสิบเอ็ด
อืมเพิ่นเขย่าดีเด้อเจ๊เพิ่นลูกคู่ทุกลูกเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกพันบาท.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อันนี้หกพัน
เต็งสองเต็ง
สิบ
อันนี้
สอง
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่น สองหมื่นอีกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เต็งสี่บ่
สิบเออ
บ่ได้เต็ง
อ่า
สองตาเลยอองสี่เจ
อืมเพิ่นเขย่าลูกสูง
สี่สี่สาม
มาดีเนาะ
สองออกมาสองสามสี่ออกมา
มันจะออกสองสองสี่นะ
เราเหี่ยวหนีหักนี่เนี่ยสู้เอาไหมด้วยตัวนี้หกหกสามตัวนี้
โอ้โหเพิ่นเขย่าหากับสองมาทันเขย่าแห้งดอกบ่น่าอยู่ละสิเนี่ยติ่งสองของแท้นะ
แอมบอเจหกสูงหกใบ
เอามาดูเจ๊อยู่ต่ำสองเอานะเต็งหกไหม
แล้วแนวหนีบมาให้เนี่ย
เต็งหกไหมเต็งหก
แกอะไรโยนฟังไหน
เอายับขึ้นไปเต็งห้า
เป็นหกเป็น
เออ ไปเต็งห้า
หกใบ
เอ้ยเอาไปมานี่เอามาเต็งสองมานี่
เดี๋ยวนะหกหก
หกสามสันบ่ของไผนี่
ใช่
หกสี่สี่สูง เอา
สี่สูงสี่สูงจะใบ
สามใบ
เอาไปอยู่หกสอง
หกสอง
เออ ตัวนี้
หกสี่
อยู่ต่ำสามเลยหกสามเนอะหกสามหกสี่ไปหาสามสองเปิดบ่มีบอลจับ
กลมกลม
หก
เจ๊อยากกินเอาหกสี่มาเด้อเจ๊
หกสองดอก หกสองดอก
สองสองห้าห้าสี่เอียว
ห้า
อุ้ย
อิหยัง
ไปคนละอย่างนะถึงเต็งหาตัวเดียว
บ่ถือจักโต โอ
คือเว้นไว้สีแดง
เออ
้
คือมีหกคือมีห้ก
ตายแล ว
อ่ะ
หกไปใช้หกอ่ะ
หกเสีย
หกสูงกับบ่เห็นนั่น
เอาไป
โอ
ดูซะนั่นแห้ละ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
หาสี่
คอยอุตส่าห์วิ่งตามมามาออกหาซี่ยองสิก็เรียบร้อยเด้ได้ทุนคืนหมื่นหนึ่ง
แต่ฟ้าออกชี้หกกับใครเนี่ย
มีหรอกพยาวตั้งขางให้ตัวประมาณหาสองเม็ดตั้งกระบอกอยู่
สี่
เออเนี่ยจังสี่ก็ยังเป็นแต่มีหกหกสี่เอียวบ่
อืมยังหายังหาเลย ขึ้นสี่หาหกเลยสี่สามบ่เออขยันไหม เต็งสี่ไว้ดูหกสี่สาม
เขย่ามังแห้งมันบ่มีดอกสี่น่ะเต็งสี่กับเต็งสามเด้อเจ๊อยู่หกสูง
ติ๊งติ๊งติ๊งหืม
เดี๋ยวหาเอี่ยวอ่ะหกสูงให้แน่หกสูง
ห้าสอง
อันนี้หกสูงคือกันสามสองห้าสองสี่สามอ่ะอยู่หกสูงเต็งเอี่ยวเต็งหก
เจ้ายาเด้อสิออกอันนั้น
เอียวมาเนี่ย
เอียวเอียวยังเกาะสองบ่สองสองเอียว
หกสี่สามเอาเต็งสี่เหรอเขาต้องเต็งสามตัวกันไป
เต็งสาม
เอียวเต็งสาม
เปิด
ไปชมหกสี่สามมาเจเด้อ
ห้าห้าสองเลย
เว้ยหกสี่สามตัวเนาะ
หก
นั่นหกสี่สาม
สี่สาม
เตรียมมาเลยหกสี่สามตัวนี่
เจ้าเต็งสามบ่
เต็งสามน้ำ
อ๋อข่อยมีเต็งสามเด้
อืม อืมบาทเนี่ย
หกสี่สามหกสี่สาม
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่
แม่นแท้
เออเต็งหกไม่เต็งสามนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวสี่พันเนาะสี่พันสี่พันกับห้าพันเป็นเก้าพันอ่ะ
เก้าพัน
อ่ะเดี๋ยวค่อยซ่อมอีกเก้าพัน
โอเค
เต็งหกไป
เต็งหกข่อยเอามาจากไส
จากจากเต็ง
มีมีเท่าไหร่
เต็งหกง่ายไปจากอันนี้เด้เต็งสามมันบ่เต็ง
สี่ เต็ง
เนี่ย
หกจ้ะ
สี่
เจ้าเต็งเท่าไหร่สาม
อันนั้นห้าพัน
หมื่นหนึ่งเงินมาเนี่ย
จะมีอันหนึงอะใบสี่พันที่มันใหญ่ไปนะเต็งสองอะสี่พัน
ห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าไปเต็งหก
เต็งหกมาจากไสเหรอ
เต็งสี่ห้าพัน
เอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อันยังเนี่ย
หกสูง
หกสูง
มีคนถือว่าสี่สามถือเท่าไหร่
มี มีห้าพัน
สี่สามถือห้าพันนั่นหรอ
ห้าพัน
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
รวมเบิด
เนี่ยเอานี่ให้จ่ายขึ้นไปเลย ได้
นี่บ่
เดี๋ยวหกเลย
ได้ ห้าพันห้า
เจ็ด แปด
ห้าหกสามสิบได้สามหมื่นพอดี
เก้า สิบ
อันนี้หันหมื่นหนึ่งเหรอบ่
หมื่นหนึ่งแล้วเออไปอีก
อืมหมื่นหนึ่งนี่นี่หมื่นหนึ่งนี่
สองหมื่น
สองหมื่นอีกหมื่นหนึ่ง
บ่อันนั้นทุนมัน
อ๋อ
อีกหมื่นหนึ่ง
อีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
มันหมื่นหนึ่งก็ได้สองหมื่นตัว
แปดเก้าสิบเอากับแม่นจ้ะ
เออนี่สามหมื่นเอาไปเลยครบ
สามหมื่น
เขาก็บอกว่าทุนมันเขาสิจ่ายดอกมันให้
เออ
นี่หกสี่มาคอยนี่ละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสี่สาม บอกเก้ขอ เพิ่งถึงตาแรกเก้เอ้ย
ถึงจะเรียกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ครบเนาะ
จักหมื่นจักพันหกพัน
ห้าพัน
ห้าพันเอามาคืนสิ
เนี่ย
จักอีหยัง
นั่งใด
เพราะว่าหกพัน
เพิ่นอยากให้หลายอีหลีเด้อเพิ่น
เออคือบ่แถมมาโลด
เออเพิ่นมักกระแถมไปโลดตัวเจ
เออแถมตัวโอ้ย
๊เจ้าเออ